วันนี้ผมจะมาสุ่มหมัดนะครับทุกคน นี่หมัดใหม่เข้ามาครับ เรามีเพชรอยู่ ประมาณ 1,700 นะครับทุกคน เราจะมาสุ่มกันนะครับ เปิดครั้งแรกก็ได้ skin รถกับ1โทเค็นแล้วนะครับทุกคน เอาว่าครั้งที่2ก็ได้ครับทุกคน เริ่มไม่มาแล้ว เริ่มไม่มาแล้ว โอ้โห ได้รถอีกแล้ว ช่วงนี้ดูว่า GM แจกรถนะครับ 3 คันแล้วตอนนี้ นี่ได้มาแล้วครับอีกอันนึง อันนี้ก็ได้มาอีกแล้วครับ อีกอันนึง เหลือ 700 เพชรนะครับตอนนี้ ได้ท่าทางนะครับทุกคน ดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้นะครับทุกคน โอ้โหมันก็เกินไป เราจะย่อยสลายนะครับทุกคน เรามาต่อกันนะครับผมไปเติมเพชรมาเมื่อกี้นี้นะครับทุกคนว่าจะได้ไหม ไปกัน ทางซ้ายโอ้ยจะได้ไหมเนี่ยมาครับจังหวะนี้โอ้โห ได้ครับทุกคนสรุปว่าได้นะครับทุกคนเราจะได้หมัดมาแล้วนะครับทุกคนแล้วกด สุดยอดไปเลยโอ้โหสุดยอดไปเลยนี่ ต้องโซนใส่หมัดครับทุกคน ดูกันว่ามันจะสวยไหม ก็น่าจะสวยอยู่นะครับทุกคน โอ้โห เราไปใส่กันนะครับทุกคน นี่ครับทุกคน นี่ โอ้โห ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ